นาย สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ที่โบเบนะครับโบเบโบเบ นะครับอยู่ที่โบเบ แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง อยู่ที่โบเบนะครับ สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีสวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีคุณหนูสวัสดีครับสวัสดีครับมาซื้อเสื้อผ้านะครับที่โบเบ นะครับมาซื้อเสื้อผ้าที่โบเบนะครับเอาไปให้พี่น้องประชาชนที่ทองแสนขันนะครับทองแสนขันพรุ่งนี้เดินทางนะครับเราอยากจะได้เสื้อผ้าใหม่เลย นะครับพี่ท็อปบอกอยากจะได้ของใหม่เลยนะครับนะอันไหนที่มันจะได้ไม่ดราม่าเวลาไปไปให้เนี่ยกลัวที่ใครมาบริจาคเนี่ยพอถึงปั๊บเหมือนที่ที่แม่สายก็ จะไปกองอ่าใคร
ไปดูหน่อย ด้านข้างด้านข้างชุดไทยก็มี
อ๋อ เอาเลยเลยเอาถ่ายเขาหน่อยครับถ่ายหน่อยถ่ายหน่อย
ได้แหละด้านข้างด้านข้าง
อะไรขายได้เจ๊ขายได้จ้ะ
ไลฟ์อยู่ใช่ไหม
ไลฟ์อยู่ครับไลฟ์อยู่ครับ ติดตามประจำขอบคุณครับ
โอเคมา
ขายอะไรอ๋อเสื้อผ้านะครับเสื้อผ้า อะไรครับอ๋อทะลุได้ทะลุได้ สวัสดีครับสวัสดีครับเปลี่ยนนายกับพ่อสุดยอดขอบคุณครับเราทั้งคู่ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีนายมานายมา คนนี้นะครับคนนี้นะครับเป็นลูกน้องฝ่ายประสานงานนะครับใครอย่าไปเข้าใจผิดนะครับไม่ใช่นะครับไม่ใช่อย่างที่คิดกันนะครับนะบางคนลงไปคอมเมนต์ไม่ไม่ใช่ ไม่ใช่นะครับนี่คนนี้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  คนนี้ครับเสื้อเทานี่นี่ผู้หญิงเสื้อเทาคนนี้นะครับเอาไปลงรูปคู่ไม่ใช่นะครับลูกพี่ลูกน้องกันนะครับนะเป็นเหมือนพวกผมนี่แหละฝ่ายประสานงาน เป็นกำลังนิมิตนะครับไม่มีอะไร ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมบอกไว้ก่อน ไม่สบายใจ อ๋อเห็นตัวเลข เห็นตัวเลขเห็นตัวเลข เห็นตัวเลขเห็นตัวเลขขอโทษทีเห็นตัวเลขเห็นตัวเลข แต่เข้าไปดูเสื้อผ้ากันดีกว่าครับ เห็นตัวเลขเห็นตัวเลข ไม่เห็นตัวเลขไม่ได้ ตัวเลขเยอะซะด้วย เห็นตัวเลขไม่ได้เลยโดนเตือน
โดนแล้วเหรอ
เห็นตัวเลขไม่ได้
โดนหมด
โดนตัวเลขเห็นตัวเลขไงข้างบนเบอร์โทร
โอ้โหเรียบร้อย
ไม่ได้ไม่ได้เห็นตัวเลขไม่ได้เลย
อย่างนี้ระเบียบเยอะนะ
ระเบียบเยอะครับ นายมาดูเสื้อผ้าครับเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอเปลี่ยนนายแน่นะครับเส้นทางมุ่งสู่อุตรดิตถ์ ปั๊มไหนอะไรยังไงก็แฟนๆก็ลองดูได้นะครับ ช้อปปิ้งครับผมมา มาดูเสื้อผ้ามาดูเสื้อผ้า มากับพ่อมากับพ่อ เมื่อครู่ซื้อไปแล้วนะครับ ที่ เป็นเสื้อผ้าแบรนด์เนมแต่แบบ ราคาย่อมเยาประมาณนี้มารู้กันเนี่ยเนี่ยมาเตือนอย่างเงี้ย เตือนอย่างเงี้ยเตือนอย่างเงี้ย อืมเตือนอย่างเงี้ย เปิดเตือนอย่างเงี้ยต้องออกนอกเตือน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  เตือนอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวผมไปอยู่นอกว่ะ เตือนบ่อยเตือนบ่อย สวัสดีครับสวัสดีครับเราอยู่กันที่โบเบ้นะครับโบเบ้โบเบ้ เตือนครับเดี๋ยวออกมาข้างนอกว่ะเขาเตือน ได้ดูล่าเริง ใครเตือนจัดการเลยเตือน ไอ้นี่เขาเตือนครับ อุตรดิตถ์ครับพรุ่งนี้ไปอุตรดิตถ์ทองแสนขันนะครับพี่น้องชาวทองแสนขันที่โดนน้ำป่าพัดนะพรุ่งนี้ได้เจอกันแน่นอน พรุ่งนี้ได้เจอกันแน่นอนนะพรุ่งนี้ได้เจอกันแน่นอน หาใครครับ หาใครครับหาใครพี่บินเหรออยู่ในร้านครับ อยู่ในร้าน ได้ครับได้ครับไปเลย เอฟ ซี เปลี่ยนนายนะครับเดี๋ยวออกมาข้างนอกก่อน อยากเจอแล้วฮะได้เจอแน่นอนนะอยากเจอได้เจอแน่นอนเดี๋ยวเราจะไปอุตรดิตถ์พรุ่งนี้นะครับเอาเสื้อผ้าไปให้ นะครับ น้ำปาดบ้างเด้อน้ำปาดไม่ได้อยู่ในเป้าหมายที่เราจะลงไปขอโทษทีนะครับขอโทษทีน้ำปาดเราไม่ได้อยู่ที่เป้าหมายที่เราจะลงไปเราจะที่เข้าไปที่บ้านปากกดนะครับปากกดวัด คีรี คีรีอะไรนะ คีรีวังกดเหรอคีรีวังอะไรทั้งอย่างเนี่ยจำไม่ได้แล้วเพิ่งไปมันแบบ อยากได้เหรอเสื้อลายกาลายช้างกางเกงช้างสวยค่ะอยากได้เหรอ อยากได้เหรอ นี่ไง งานไทยไม่ขยับไม่หดอ๋อกางเกงเกง นี่มาได้นะผมเพชรสวยๆนะขาสั้นก็สวย อ๋อ ชุดไม่กี่บาทเองอะสามตัวขึ้นไปตัวละห้าสิบนะใส่กันให้